แม้ว่าที่ยุโรปจะมีการปรับปรุง Yaris และ Yaris Cross ไปที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างว่าจะมีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลง เรามาดูพร้อมกันทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ดีไซน์ภายนอกก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะกระจังหน้าเท่านั้น ถ้าเป็นของ Yaris จะมาพร้อมกับความใหญ่โตอย่างที่เห็นนี้ก็คือ มาเป็นแบบบานเกล็ดกันเลย แม้จะไม่มีโครเมียมแต่สัมผัสได้ถึงความอลังการที่โอ้โห ให้มาแบบเต็มๆกันเลย แต่ถ้าเป็น Yaris Cross นั้นกระจังหน้าก็จะมีการจัดระเบียบให้ดูเรียบร้อยขึ้นแค่นั้น แม้ว่าดีไซน์ด้านหลังนั้นจะไม่มีการอัปเกรดไฟท้ายเหมือนกับ จี อาร์ Yaris แต่ดูในภาพรวมก็ถือว่าไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่นัก นอกจากนี้ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วที่จะมาเป็นแบบ ห้า ก้านดีไซน์ปราดเปรียวขึ้น แต่ว่าลายเดิมนั้นยังคงมีอยู่นะ เพราะล้ออัลลอยลายที่เห็นนี้จะมีให้เลือกเฉพาะรุ่นเกียร์ธรรมดาตัวเริ่มต้นเท่านั้นสำหรับด้านหลังของ Yaris Cross นั้นดีไซน์จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แต่ว่าในรุ่นไฮบริดนั้นก็จะมีการถอดสีฟ้าบริเวณโลโก้ Toyota ออก และแทนที่คำว่า Hybrid Synergy Drive กลายเป็น เอช อี วี แบบเดียวกันกับ Prius Yaris Cross และ Alphard บ้านเรานั่นเอง สีตัวรถทั้งสองรุ่นจะมาพร้อมกับสีใหม่ Massive Grey แบบเดียวกับ Corolla Cross ที่ออกมาก่อนหน้านี้ แต่สีน้ำเงิน Dark Blue Mica Metallic ก็จะถูกถอดออกไป นอกจากนี้ในรุ่น Yaris ก็จะมีการถอดสีฟ้า Cyan Metallic ที่เราคุ้นเคยกันใน Yaris รุ่นปี สองพันยี่สิบ ในไทย เช่นเดียวกับสีชมพู Ice Pink Metallic ที่หลายคนบอกว่ามันดูไม่ชมพูเอาเสียเลย เพราะว่าเป็นสีเดียวกันกับ Yaris Play ที่หลายคนครหานั่นเอง ส่วน Yaris Cross ก็จะมีการถอดสี Blast Glow Metallic ซึ่งจะเป็นสีโปรโมทออกไปอีกด้วย ภายในห้องโดยสารนั้นทั้งสองรุ่นจะมีการอัปเกรดเหมือนกัน ทั้งเครื่องเสียงจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือปรับดีไซน์และเมนูใหม่ให้ทันยุคทันสมัยขึ้น ถ้าเกิดรุ่นไหนไม่มีวิทยุก็จะมาพร้อมกับช่องใส่ของอย่างที่เห็นนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าทำให้ใหญ่ขึ้นเหมือนกับช่องแท็บเล็ตแล้วก็โอ้โห มันเข้ากันได้ดีเลยนะครับเนี่ย นอกจากนี้ช่องเสียบ ยู เอส บี นั้นจะอัปเกรดเป็นแบบ Type C ส่วนมาตรวัดนั้นแน่นอนว่าจะมีการอัปเกรดเป็นแบบจอสีขนาด เจ็ด นิ้ว ดีไซน์ก็จะเหมือนกับ Toyota รุ่นอื่นๆ แต่น่าเสียดายที่ว่าในยุโรปนั้นจะมาพร้อมกับมาตรวัดขนาดจอ สิบสองจุดสาม นิ้ว ส่วนเบรกมือนั้นน่าเสียดายที่ว่าใน Yaris ปกติจะมาเป็นแบบดึง ซึ่งยังไม่ใช่แบบไฟฟ้าเหมือนกับเวอร์ชันยุโรป แต่ Yaris Cross นั้นก็ให้มานะส่วนกระจกมองหลังตัดแสงออโต้พร้อมกล้องหน้าที่เป็นออปชั่นเสริมนั้นก็ถูกถอดออกไป เนื่องจากว่ามันมีอุปกรณ์ตกแต่งชิ้นหนึ่งที่ทำงานคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าดีไซน์ของสี่เหลี่ยมคางหมูจะเปลี่ยนไป เนี่ยนะครับก็คือเป็นการลดต้นทุนอีกทางหนึ่งนั่นเองสำหรับภายในห้องโดยสารนั้นก็จะมีการตกแต่งด้วยสีดำล้วนตัดกับสีเงินกันเมทัลลิก ซึ่งทำให้คาแรคเตอร์นั้นดูแมนขึ้น เพราะว่าของเดิมนั้นก็จะมาเป็นแบบสีอ่อนๆหน่อย พร้อมกับตัวแผงแดชบอร์ดจะเป็นสี rose gold ทำให้เน้นผู้หญิงเป็นหลักเต็มสตรีม เช่นเดียวกับ Yaris Cross ที่จะมีภายในโทนสีลักษณะเดียวกัน แต่ดูเหมือนว่าเบาะนั่งสีจะเปลี่ยนไปนะ ใช่แล้วครับ เพราะว่าตัวเบาะนั่งเองก็จะมีการปรับโทนสีเน้นน้ำตาลเป็นหลัก ซึ่งตัดกับสีดำทำให้ดูสวยงามยิ่งขึ้นกลับมาที่ Yaris ตัวปกติกันบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการเปลี่ยนวัสดุเบาะหนังสลับผ้าให้ดูดียิ่งขึ้น แต่ถึงกระนั้นในรุ่นรองท็อปใครอยากได้แบบพนักพิงศีรษะที่จะแยกกับตัวเบาะนั้นเขาก็ให้มาแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นออปชั่นเสริมแทน ส่วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota Safety Sense นั้นจะมีการอัปเกรดระบบควบคุมความเร็ว ซึ่งจะมีทั้งแบบธรรมดาและแบบแปรผันเลือกได้ตามใจชอบเลย ส่วนระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ สามารถตรวจจับขณะข้ามแยกได้ อีกทั้งติดตั้งระบบ Proactive Driving Assist ซึ่งจะป้องกันไม่ให้รถนั้นไปชนกับสิ่งกีดขวางนั่นเอง สำหรับขุมพลังนั้นไม่มีการปรับกำลังเหมือนกับเวอร์ชันยุโรปแต่อย่างใด โดยจะมีทั้งเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร ซึ่งจะมีกำลังแค่ หกสิบเก้า แรงม้า แรงบิด เก้าสิบสอง นิวตันเมตร ส่วนเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ ก็จะมาพร้อมกับ Dynamic Force ที่จะมีกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร มีแค่เกียร์ธรรมดา หก จังหวะ กับอัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที มีทั้งขับหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ ส่วนเครื่องยนต์ไฮบริดก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตร สาม สูบ Dynamic Force เหมือนกัน กำลังรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แบ่งเป็นเครื่องยนต์ เก้าสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าจะอยู่ที่ แปดสิบ แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร และในรุ่นขับสี่นั้นก็จะมาพร้อมกับด้านหลังที่จะมีกำลัง ห้าจุดสาม แรงม้า แรงบิด ห้าสิบสอง นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ สำหรับรุ่นย่อยนั้นถ้าที่เช็คมาก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดทั้ง Yaris และ Yaris Cross ซึ่งแน่นอนว่าจะเริ่มทำตลาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าข้อมูลโดยละเอียดของรุ่นก่อน Minorchange จะเป็นอย่างไร คลิงก์ท้ายคลิปมีให้นะครับ แล้วมาดูกันว่าหลังจากนี้จะมีอะไรกระตุ้นตลาดในอนาคต